ครูเต้ยโพสต์เดือด ง้อเหรอซักผ้าดีกว่า หลังขนมประกาศลดสถานะ แฟนคลับช็อกดราม่ารักร้าวกลางไลฟ์ ความรักของคู่สามีภรรยาชื่อดัง อย่างครูเต้ย อภิวัฒน์ บุรเนตรและขนม ศศิกานต์ กำลังกลายเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกออนไลน์ หลังจากที่ขนมประกาศกลางไลฟ์สดว่าได้ลดสถานะความสัมพันธ์กับสามี ทั้งที่เพิ่งจะคลอดลูกชายคนที่สองน้องเติมเต็มมาได้เพียง2 เดือนเท่านั้น โดยเธอย้ำชัดว่าการแยกทางครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับมือที่3แต่เกิดจากปัญหาความสัมพันธ์ที่แม้จะพยายามปรับจูนเข้าหากันแล้ว ก็ยังไม่ลงตัว ในระหว่างไลฟ์สดที่ขนมออกมาประกาศลดสถานะ เธอเปิดใจว่าที่ผ่านมาพยายามกันมามากแล้ว แต่ก็ยังมีสิ่งที่จูนกันไม่ได้ พร้อมทั้งยืนยันว่าเหตุผลที่เลิกกันไม่ได้เกิดจากความผิดของใคร แต่เป็นเพราะรักอย่างเดียวมันไม่พอ เธอยังกล่าวเพิ่มเติมว่า ทั้งเธอและครูเต้ยยังคงปรึกษาและพูดคุยกันในเรื่องของลูกเหมือนเดิม คำพูดของขนมทำเอาแฟนคลับที่รับชมอยู่ต่างตกใจ และรู้สึกเสียดายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ บางส่วนถึงกับคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเหตุการณ์นี้ อาจเกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าหรือความเครียดหลังคลอด ซึ่งเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในคุณแม่มือใหม่ หลังข่าวการลดสถานะถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตจำนวนมากเริ่มส่งข้อความไปยังครูเต้ย เพื่อแสดงความเห็น หลายคนเรียกร้องให้ครูเต้ยกลับไปง้อขนม และพยายามรักษาครอบครัวไว้ ข้อความเหล่านี้จุดประกายให้เกิดกระแสบนโซเชียลมีเดีย โดยมีผู้คนทั้งฝ่ายที่สนับสนุนให้คืนดีกัน และฝ่ายที่มองว่าควรเคารพการตัดสินใจของทั้งคู่ แต่กระแสโซเชียลกลับร้อนแรงขึ้นไปอีก เมื่อครูเต้ยโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมสตอรี่ เป็นภาพรถยนต์และเงินเหรียญจำนวน 200 บาท พร้อมข้อความว่า มีเงินติดตัวอยู่ 200 กับรถหนึ่งถังน้ำมันครึ่งขีด คนที่โพสต์ด่าผมบอกให้ผมไปง้อเขา ผมเอาเงิน 200 ไปซักผ้ากางเกงในใส่พรุ่งนี้ดีกว่าครับ ขอบคุณครับ ข้อความดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง หลายคนมองว่าเป็นการแสดงออกที่แรงและไม่เหมาะสม โดยเฉพาะเมื่อขนมเพิ่งจะคลอดลูกได้ไม่นาน ขณะที่บางส่วนกลับมองว่าเป็นการตอบโต้ ที่แสดงถึงความรู้สึกอึดอัดในความสัมพันธ์ แม้ขนมจะย้ำในไลฟ์สดว่าแยกทางกันด้วยดี แต่โพสต์ของครูเต้ยทำให้หลายคนตั้งคำถามว่า อาจมีปมบางอย่างที่ทั้งคู่ยังไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณะ โดยชาวเน็ตเริ่มขุดคุ้ยประเด็นเก่าๆของครอบครัวนี้ และพบว่าในช่วงหลังครูเต้ยมักโพสต์รูปคู่กับลูกๆมากกว่าภรรยา นอกจากนี้ เมื่อไม่นานมานี้เขาเพิ่งโพสต์ภาพพาลูกสาวคนโตน้องตั้งใจ ไปเที่ยวด้วยกันสองคนพร้อมแคปชั่นว่า โตแล้วเที่ยวกับพ่อสองคนได้ไม่งองแง ข้อความดังกล่าวถูกตีความไปในเชิงเปรียบเปรยว่า ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับภรรยา อาจเริ่มมีปัญหามาสักระยะหนึ่งแล้ว ประเด็นรักร้าวของครูเต้ยและขนมทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามถึงเหตุผลเบื้องหลังที่แท้จริงของการลดสถานะ ขณะที่แฟนคลับบางส่วนแสดงความห่วงใยต่อความเป็นอยู่ของลูกทั้งสองคน โดยเฉพาะน้องเติมเต็มที่ยังเล็กมาก ในขณะเดียวกัน ยังมีผู้คนบางกลุ่มที่พยายามให้กำลังใจทั้งครูเต้ยและขนม พร้อมแสดงความหวังว่าทั้งคู่จะสามารถหาทางออกร่วมกันได้ในอนาคต ขณะนี้ยังไม่มีการชี้แจงเพิ่มเติมจากทั้งคู่ เกี่ยวกับเหตุผลที่แท้จริงในการลดสถานะ แต่สิ่งที่ชัดเจนคือดราม่านี้ยังคงเป็นที่สนใจของสังคม และมีการพูดถึงอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับของครูเต้ยและขนมต่างเฝ้ารอการอัปเดตใดๆ ที่จะมาช่วยคลี่คลายปมปริศนาในเรื่องนี้ สิ่งหนึ่งที่ทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องต้องกันคือเรื่องของลูก ซึ่งพวกเขายืนยันว่าจะทำหน้าที่พ่อแม่อย่างดีที่สุด แม้จะไม่ได้อยู่ในสถานะคู่รักอีกต่อไป